ทางสำนักงานแรงงานเนี่ยบอกว่าขอให้เราปรับลดลงไม่ใช่ปรับลดลงปรับฝึกทักษะครั้งแรกขอมาเก้า ค่ะทีนี้ได้รับ
อาชีพนี่ที่จะมีอยู่ สี่สิบแปด กลุ่มสาขาอาชีพนะคะ หกพัน บาท เราก็เลยปรับตรงแต่ละอำเภอไม่ทราบตรงนี้ว่าเออมีค่าเครื่องมือประกันฝึก ก็เลยปรับยอดที่สุดหลายๆอำเภอก็ต้อง เราเอาค่าเครื่องมือประกอบอาชีพขึ้นอาชีพให้
อะไรมีเครื่องมือ ประกอบอาชีพ
แล้วก็มีพวกอุปกรณ์มีดอะไรพวกนี้ค่ะที่จะต้องมาดำเนินการ
ใช่ไหม สอนเราก็ซื้อยางรถยนต์ยางล้อเก่า
ปกติชาวบ้านเอากลับไปเลยค่ะ
ๆเอาคุณก็ต้องคิด
คือสี่สิบแปดสาขาอาชีพเนี้ยค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องคิดทำเป็น ส่วนกลับไปบ้านคุณก็ต้องไปซื้อตรงนั้นก็ไม่พอหรอก นะถ้าต้องไปซื้อยางให้เขาไปทำในบ้านไม่เองก็ เกะกะเดี๋ยวเขาก็ไปขอซื้อเขายังได้ไม่กี่บาท เอายังไงแล้วไปขุดปล่องระบายน้ำทางส่วนกลางเขาให้เหรอ อย่างเงินอย่างเงี้ย ผมว่าไปขุดหรือไปทำไอ้ไอ้